พิ่มเติมให้อีกละกันว่าเกม Tabletop RPG เป็นเกมที่เล่นด้วยจินตนาการนั่นหมายความว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์อะไรเลยก็สามารถเล่นได้นะครับอาจจะมีแค่กระดาษกับปากกาแค่2อย่างนี้ก็สามารถเล่นเกม
อืม
Tabletop RPG ได้แล้วเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันอยู่ในจินตนาการของเราแล้วก็การพูดคุยการบรรยายของทั้งผู้เล่นและก็
อืม
GM นะครับอุปกรณ์เสริมต่างๆเนี่ยก็อาจจะช่วยให้เราจินตนาการสิ่งนั้นได้ง่ายขึ้นแต่โดยเนื้อแท้ของมันจริงๆแล้วนั้นไม่จำเป็นจะต้องใช้อะไรเลยนอกจากจินตนาการแล้วก็สมุดจดสักเล่มหนึ่ง
อันนี้
อันนี้กันได้ตอนเด็กๆหลายคนอาจจะเคยผ่านประสบการณ์อย่างเงี้ยไอ้ที่เหมือนกับว่าวาดเป็นพวกอาวุธหรืออะไรในสมุดเป็นตัวเลือกนู่นนี่นั่นอะไร
วาดแบบ
ใช่ใช่
สมุดหมดตลอดอะ
อันนั้นใช่ใช่อันนั้นน่ะก็นับว่าเป็น Tabletop RPG รูปแบบหนึ่งนะ
อืมเออใช่แต่ว่าเราไม่รู้ว่าตอนเด็กมันคืออะไร
ไม่ต่างกันแค่ว่า ใช่ใช่คือมันต่อให้บอกว่าแบบเฮ้ยมันไม่ได้ใช้ลูกเต๋านะมันใช้เป่ายิงฉุบมันก็คือ
อืม
Tabletop RPG อยู่ดีเพราะว่าจริงๆแล้ว Tabletop RPG มันจะมีชื่อเล่นอยู่ที่เขาเรียกว่า Pen and Paper ก็คือเวลาจะเล่นน่ะขั้นต่ำสุดที่ขอคือขอแค่กระดาษกับปากกาหรือดินสอเอามาสำหรับจดนู่นนี่นั่นเราก็เล่นกันได้เลย
อืม อ่า
อื
อันนี้คือต่ำสุดจริงๆ
ม